สวัสดีครับมาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์วิทยวัฒน์ปันเทาหรือมาสเตอร์ปั๊บ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระคณิตศาสตร์เครือโรงเรียนมาลีวิทย์ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือสัญลักษณ์แทนการบวกหรือซิกมา วัตถุประสงค์นะครับหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ สำหรับสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับเราใช้ตัวอักษรกรีกนะครับสีแดงๆนี้นะครับเราเรียกว่าซิกมาความหมายคือนะครับสมมุติว่าเรามี a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง an เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับสีแดงๆนะครับอ่านว่านะครับซิกมาลำดับ ai i มีค่าตั้งแต่1ถึง n เรามาดูตัวอย่างกันครับ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังที่แสดงให้เห็นในรูปนะครับอ่านว่าซิกมา 5i i มีค่าตั้งแต่1ถึง7นะครับความหมายคือนะครับเราจะแทนค่า i นะครับเป็น1แทนค่า i เป็น2แทนค่า i เป็น3แทนค่า i ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวสุดท้ายคือ7นะครับจะไม่เกิน7นะครับ ดังนี้ครับ ก็จะกลายเป็นเห็นไหมครับ5คูณด้วย1บวก5คูณด้วย2บวก5คูณด้วย3บวก5คูณด้วย4บวก5คูณด้วย5บวก5คูณด้วย6และตัวสุดท้ายคือ5คูณด้วย7ครับ7จำนวนไม่เกินนี้นะครับ ต่อไปครับอ่านว่าซิกมา วงเล็บ k ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิด k มีค่าตั้งแต่1ถึง5เหมือนกับข้อที่แล้วครับเราจะแทนค่า k เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5ครับดังรูปนี้นะครับเห็นไหมครับวงเล็บ1ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บ2ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิด บวกวงเล็บ3ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิดบวก4ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิด บวก5ยกกำลัง2บวก2วงเล็บปิด อีกหนึ่งตัวอย่างครับ อ่านว่าซิกมาวงเล็บ n ยกกำลัง3ลบ3วงเล็บปิด n มีค่าตั้งแต่1ถึง infinity ย้ำนะครับถ้าถึง infinity แปลว่าลำดับนี้นะครับเป็นลำดับอนันต์นะครับมีพจน์ไม่สิ้นสุดนะครับเขียนแทนแบบนี้ครับแทน n เป็น1ก็จะได้1ยกกำลัง3ลบ3บวกแทน n เป็น2ก็จะได้2ยกกำลัง3ลบ3บวกแทน n เป็น3ก็จะได้3ยกกำลัง3ลบ3แทนไปเรื่อยครับถึงแทน n เป็น n ก็จะได้ n ยกกำลัง3ลบ3แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับยังต้องอยู่ในรูปของการบวกแล้วก็จุดจุดจุดไปเรื่อยๆนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับให้หาค่าของซิกมา10 i มีค่าตั้งแต่1ถึง15ถึงแม้ว่า10นี้นะครับจะไม่มีตัวแปรอยู่เลยก็ตามนะครับ แต่ความหมายของเราก็คือนะครับตอนนี้มี10บวกกันทั้งหมด15จำนวนนะครับ ก็คือมี10ตัวที่1บวก10ตัวที่2บวก10ตัวที่3นะครับจนถึงสุดท้ายนะครับคือ10ตัวที่15นะครับมี10บวกกันทั้งหมด15จำนวนดังรูปนี้ครับ อ่านว่าซิกมา10 i มีค่าตั้งแต่1ถึง15 เท่ากับ 10บวก10บวก10บวกไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด 15 จำนวน เขียนในรูปการคูณคือ 10 คูณด้วย 15 มีค่าเท่ากับ 150 นั่นเองครับ จากตัวอย่างนะครับ จึงจะสามารถพอทราบสมบัติคร่าวๆของสัญลักษณ์แทนการบวกได้ดังนี้ครับ สมบัติข้อที่ 1 ครับซิกมา c i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n เท่ากับ nc เมื่อ c เป็นค่าคงตัว ในสมบัติข้อที่ 1 นี้คล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าเป็นซิกมา10 i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 15 มอง c เป็น 10 นะครับ มอง n เป็น 15 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 คูณด้วย 15 หรือ 15 คูณด้วย 10 นั่นเองครับ สมบัติข้อที่ 2 ครับ อ่านว่าซิกมา c ลำดับ ai i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n มีค่าเท่ากับ c ซิกมาลำดับ ai i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n เมื่อ c เป็นค่าคงตัวเหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าเป็นค่าคงตัวไม่ติดตัวแปร สามารถดึงออกมาข้างหน้าซิกมาได้เลยนะครับ สมบัติข้อที่ 3 ครับ อ่านว่าซิกมาวงเล็บลำดับ ai บวกลำดับ bi วงเล็บปิด i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n เท่ากับซิกมาลำดับ ai i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n บวกซิกมาลำดับ bi i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n กรณีนี้นะครับเมื่อ 2 ลำดับบวกกันนะครับ และทั้ง 2 ลำดับนี้มีจำนวนพจน์เท่ากัน เราสามารถแยกการกระจายของซิกมาได้นะครับ แน่นอนครับ กรณีของสมบัติข้อที่ 4 ก็คล้ายๆกับสมบัติข้อที่ 3 ครับลบ 2 ลำดับลบกันและมีพจน์เท่ากัน สามารถแยกซิกมาได้ครับ มาดูตัวอย่างครับ ให้หาค่าของซิกมาวงเล็บ 4i บวก 1 วงเล็บปิด i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 8 วิธีทำครับซิกมา 4i บวก 1 i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 8 ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา 4i i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 8 บวกด้วยซิกมา 1 เราใช้สมบัติข้อที่ 3 ในการกระจายนะครับ แล้วเราจะมอง 4 เป็นค่าคงตัวนะครับ ใช้สมบัติข้อที่ 2 ก็คือในการดึง 4 ออกมาหน้าซิกมาจะได้เป็น 4 ซิกมา i i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 8 คราวนี้นะครับเราก็จะแทนค่าซิกมาเข้าไปนะครับ ก็คือแทนค่า i เป็น 1 แทนค่า i เป็น 2 แทนค่า i เป็น 3 จนถึงสุดท้ายคือแทนค่า i เป็น 8 นะครับ ก็จะได้เป็น 4 วงเล็บ 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 8 ครับ ตัวสุดท้ายครับ บวกด้วยนะครับ1คูณ8นะครับ ในข้างหลังนะครับซิกมา1นะครับเราใช้สมบัติข้อที่1นะครับก็คือซิกมาค่าคงตัวนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณด้วย 36 บวก 8 นะครับ มีค่าเท่ากับ 152 นั่นเองครับ เราจะพูดถึงการหาผลบวกของจำนวนที่ใช้สัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ และเรามีสูตรที่นิยมใช้ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 ครับ อ่านว่าซิกมา i i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n เท่ากับ n วงเล็บ n บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 นะครับ สูตรนี้นะครับถ้าเราลองจินตนาการนะครับเป็นซิกมา i i มีค่าตั้งแต่1ถึง10นะครับความหมายของเราคือ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9และบวก10ใช่ไหมครับถ้าเราแทนด้วยสูตรนะครับก็จะกลายเป็นซิกมา i i มีค่าตั้งแต่1ถึง10เท่ากับ10วงเล็บ10บวก1วงเล็บปิดทั้งหมดส่วนด้วย2ก็จะมีค่าเท่ากับ55นั่นเองนะครับคำนวณได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับสูตรที่2นะครับอ่านว่าซิกมา i ยกกำลัง2 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n เท่ากับ n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิดคูณด้วยวงเล็บ 2n บวก1วงเล็บปิดทั้งหมดส่วนด้วย6นะครับสำหรับสูตรที่3นะครับก็จะกลายเป็นซิกมา i ยกกำลัง3 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n เท่ากับวงเล็บใหญ่ๆนะครับ n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิดทั้งหมดส่วนด้วย2วงเล็บใหญ่ๆปิดนะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือซิกมา i ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับซิกมา i ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองครับมาดูตัวอย่างเลยนะครับให้หาผลบวก10พจน์แรกของอนุกรม ซิกมาวงเล็บ 3i บวก2ทั้งหมด ยกกำลัง3 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n เนื่องจากนะครับ 3i บวก2ทั้งหมดยกกำลัง3นี้ติดอยู่ในรูปกำลัง3สมบูรณ์นะครับเราไม่สามารถกระจายค่าซิกมาได้นะครับดังนั้นนะครับเราจึงทำการกระจายกำลัง3สมบูรณ์ก่อนนะครับก็จะกลายเป็นซิกมาวงเล็บ 27 i ยกกำลัง3บวก 54 i ยกกำลัง2บวก 36i บวก8วงเล็บปิด i มีค่าตั้งแต่1ถึง n นะครับทบทวนกำลัง3สมบูรณ์นะครับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับหน้ายกกำลัง3บวก3หน้ายกกำลัง2หลังบวก3หน้าหลังยกกำลัง2บวกหลังยกกำลัง3นะครับ ทบทวนง่ายๆแบบนี้นะครับมอง 3i เป็นหน้านะครับ เพราะฉะนั้นหน้ายกกำลัง3ก็จะเป็น3ยกกำลัง3คือ27 i ยกกำลัง3คือ i ยกกำลัง3นะครับก็จะเป็นตัวหน้าของเราก็คือ 27i ยกกำลัง3บวกด้วย3หน้ายกกำลัง2หลังนะครับก็เป็น3คูณด้วยหน้ายกกำลัง2คือ3ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ9 3คูณ9ได้27คูณหลังของเราครับ27คูณ2มีค่าเท่ากับ54แล้ว i ยกกำลัง2ก็คือ i ยกกำลัง2ก็จะเป็นบวก 54i ยกกำลัง2บวกนะครับ ตัวต่อไป3หน้าหลังยกกำลัง2ก็จะเป็น3คูณด้วย 3i ก็จะเป็น 9i นะครับหลังยกกำลัง2 2ยกกำลัง2คือ4นะครับ4คูณ9ได้36ก็จะกลายเป็นบวก 36i นะครับตัวนี้นะครับ และตัวสุดท้ายครับบวกด้วยหลังยกกำลัง3 2ยกกำลัง3ก็มีค่าเท่ากับ8นะครับดังรูปนี้ครับ เมื่อกระจายกำลัง3สมบูรณ์เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าในวงเล็บนะครับเป็นผลบวกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถกระจายซิกมาเข้าไปได้นะครับและใช้สมบัติข้อที่2นะครับดึงค่าคงตัวออกมาเป็น 27 ซิกมา i ยกกำลัง3 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n บวก54 ซิกมา i ยกกำลัง2 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n บวก 36 i i มีค่าตั้งแต่1ถึง n และสุดท้ายบวก8 i มีค่าตั้งแต่1ถึง n ครับ สังเกตได้ว่าเราจะมีซิกมา i ยกกำลัง3ซิกมา i ยกกำลัง2และซิกมา i ดังนั้นนะครับเราจะแทนเข้าไปในสูตรได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 27 วงเล็บ n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิดส่วน 2 วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง2บวก 54 คูณ วงเล็บ n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิดคูณด้วยวงเล็บ 2n บวก1วงเล็บปิดทั้งหมดส่วนด้วย 6 บวกด้วย 36 คูณด้วย n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิดส่วน 2 แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็บวกสุดท้ายคือ 8 คูณ n นะครับ แต่ตัวอย่างให้หาผลบวก 10 พจน์แรก ดังนั้นเราจะเขียนดังรูปนี้ครับซิกมาวงเล็บ 3i บวก2วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง 3 i มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 10 นั่นหมายความว่านะครับ เราจะแทนทุกค่าหรือทุกพจน์ที่เป็น n นะครับด้วยเลข 10 นะครับ แทน 10 เข้าไปดังรูปนี้ครับทำการคำนวณนะครับ คู่แรกนะครับก็จะกลายเป็น 27 คูณด้วย 55 ยกกำลัง 2 คู่ที่ 2 ก็จะกลายเป็น 54 คูณด้วย 385 คู่ที่ 3 ก็จะกลายเป็น 36 คูณด้วย 55 และตัวสุดท้ายหรือตัวข้างหลังนะครับก็คือ 80 นะครับ คิดเป็นคำตอบคือ 104,525 ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างสุดท้ายนะครับของสัญลักษณ์แทนการบวก ไว้พบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปการหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ